เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเก็บเห็ดเห็ดยูคาอู้ยคือดอกงามแท้ อุ้ยเพิ่น โอ้ดอกงามดอกงาม พุ่นน่ะเพิ่นได้ โอ้มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดยูคาเห็ดยูคา
คันขาเหย้าใครได้เนาะเหลียวเห็นขามันเนาะ
หายาวใครอยู่
อืม
หาสันนี่เด้ เคลียร์เอา ลูกเอา
เอานี่เด้เจ้าคือบ่เบิ่งนี่กันดอกนี่คืองามแต่กัน โอ้
มันเกิดใหม่ตัวนั้น
เอ อดอกงามแท้ ปาด
บางน้ำเทียอยู่ไกลๆเฮาแฮงบ่เห็นเด้
เอาเอา
ว่างขาเนี่ยยังไม่เห็นเนาะ
แม่นมันเป็นจังซั่นล่ะเฮ็ดอันนี้
เด เฮ็ดอัน
นั่งจอบนั่งซองคือจังเฮาไปหาเห็ดเผิงอันใหญ่บ้านเฮาล่ะอ้าย
มันได้หน่อยหลายก็เอาไปเติมกันติ
เฮาไปตื้มเห็ดหัวเฮาแล้ว
เฮ็ดพอได้หน่อยๆติ
ผุ่นตามันละโซนเอา
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง โอ้กอกก้นกดจอดแล้วปะที่นี่ โอ้ มาญาติเพิ่นเก็บเห็ดได้นี่
โอ้แม่หาเลย
เออสอนซ่อนดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่น
น้ำนี่
เห็ดเพิงขมแต่ว่าดอกงามงาม เห็ดยูคา เห็ดยูคา ตาดีได้ แต่ว่าเบิ่งจังนึงก็หายากเดี๋ยวบ่เห็นฮอดว่าดอกเห็ดเด้เนาะ
แต่มันบ่เป็นเงาจุ่มจิ้มจิ้มอยู่มันก็เห็นยากอีหลี
ไอ้พวกนี้เด้คัน เห็ดอีหยังคันนี่ เห็ดเบื่อติ เห็ดเบื่อเขาขาว เออเห็ดเบื่อนี่
ก็ต้องนั่งฟังเมืองคันหายากๆมันจังเห็น บ่เคยหาดอกอยู่บ้านบ่มีป่าอยู่ค่าให้หาเห็ด บัวจ้ะ แม่นแม่นปลูกมันก็บ่มีเห็ดเกิดเด้ บ่รู้
ไป <laughs> ไปแกงตื้มกันก็มันเห็ด เพาะเอาเจาะ